เฮ้ยวันนี้เจอพี่โหน่งด้วย พี่โหน่งอยู่
ห้องน้ำตรงนู้นค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่โหน่งอยู่ด้วยอ่ะเจอดีใจมากเลย เตอถ่ายรูปกับพี่ ไปยืนถ่ายรูปกันเลย
อ่าถ่ายรูปเลยค่ะ
ถ่ายรูปมา
ค่ะ ดีใจมากเลยเจอพี่โหน่ง
อ่าถ่ายรูปมา อ่าเจอฮะเจอ
ค่ะวันนี้เจอพี่โหน่งพี่โหน่งอยู่นะคะ
อ่าอยู่ทุกวันนะครับ
อ๋ออยู่ทุกวัน
นะฮะยังไม่ตายไปไหน
<laughs> โชคดีมากดีใจมาหลายรอบไม่เคยเจอค่ะอย่าไปทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะทานบะหมี่นะคะ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหม
ขอไข่ขอไข่อยู่ข้างบนฮะ
<laughs>
ขอถ่ายหรือขอไข่
ขอถ่ายค่ะ
โอเค
โอเคไป
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Luckjeab pha theiyw อีกตามเคยนะคะไปทุกที่ที่มีทางค่ะวันนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวจุดชมวิวอีกที่หนึ่งของนครนายกนะคะเดี๋ยวตามเราไปดูเลยค่ะ มาพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้ดูนะคะซึ่งธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ ธรรมชาติสร้างขึ้นให้เราได้เห็นนะคะไม่มีใครมาทำให้เขาโค้งนะคะเขาโค้งของเขาเองค่ะ จะเป็นอุโมงค์แบบนี้ค่ะระยะทางของอุโมงค์ประมาณสัก สามร้อยเมตร ค่ะ ด้านในก็จะเป็นวัดนะคะ วัดอะไรนะคะ
วัดจุฬาภรณ์วราราม
วัดจุฬาภรณ์วรารามค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านนานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันค่ะ เป็นอุโมงค์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะร่มรื่นค่ะอากาศดีมากเมื่อคืนน่าจะฝนตกเนาะ ยังมีน้ำแฉะๆอยู่เลยค่ะ มีสถานที่ให้เราได้กราบไหว้พระนะคะเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ตามจะมาเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เย็นสบายมากๆเลย อากาศดีค่ะ เมื่อคืนน่าจะฝนตกนะคะเพื่อนๆ ยังมีน้ำแฉะๆอยู่เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเจ๊จะพาเดินไปให้สุดทางเลยนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรได้ค่ะ อุโมงค์ไม้ไผ่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็คือไม้ไผ่จะโค้งเข้าหากัน ไม่มีใครไปดัดไม้นะคะ ส่วนด้านข้างๆก็จะมีของพื้นบ้านมาวางขาย ก็จะมีแค่ไม้ไผ่ไว้ให้เราได้นั่งเล่นด้วยนะคะ นั่งชิลๆถ่ายรูปสำหรับใครที่ชอบ ถ่ายรูปนะคะ ให้มาที่อุโมงค์ไผ่ห้ามพลาดนะคะ ถ้ามาเที่ยวนครนายก ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขอไปไหว้พระก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็แวะถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปแวะทานก๋วยเตี๋ยวโหน่งนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ก๋วยเตี๋ยวโหน่งเลยค่ะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวโหน่ง เดี๋ยวเราจะแวะกิน โหน่งชะชะช่าบะหมี่เกี๊ยวนะคะ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ คนเยอะนะคะ อย่าไปจอดรถด้านหลังเลยค่ะ
ที่จอดรถใหม่นะครับ อยู่ด้านหลัง
คนเยอะมากๆเพื่อนๆ นั่นไงพี่โหน่งนั่งอยู่
ไหน
นี่ไงพี่โหน่งนั่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจออยากเจอเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสวัสดีพี่โหน่งกัน เขาอยู่เสาร์อาทิตย์
เรามาหลายรอบแล้วนะคะแต่ไม่เจอพี่โหน่งค่ะวันนี้มาโชคดีค่ะมาเจอพี่โหน่ง เดี๋ยวจอดรถก่อนนะคะ มีที่จอดรถเยอะค่ะมาด้านหลังก็มีนะคะข้างหลังโหยมีสระบัวด้วยอ่ะ
สวยมากครับ เข้าทางเราเลย
โอ้ อันนี้เป็นคาเฟ่อยู่ด้านหลัง
อันนี้เป็นเป็นที่ใหม่ล่าสุดนะครับ คาเฟ่
เป็นคาเฟ่ใหม่ค่ะ อยู่ด้านหลังร้านบะหมี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจอดรถแล้วค่ะเดี๋ยวเราลงไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะตามไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะเป็นจุดใหม่ของร้านบะหมี่โหน่งนะคะเป็นคาเฟ่ค่ะมีสระบัวแดงด้วยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาได้นะคะจุดเช็คอินจุดใหม่ค่ะ ด้านหลังค่ะอยู่ด้านหลังของร้านบะหมี่โหน่งค่ะเดี๋ยวเราไปทานบะหมี่กันค่ะไปกันค่ะ เอ้ยวันนี้เจอพี่โหน่งด้วย พี่โหน่งอยู่
ห้องน้ำตรงนู้นค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่โหน่งอยู่ด้วยอ่ะเจอดีใจมากเลย เตอถ่ายรูปกับ ไปยืนถ่ายรูปกันนะนะ
อ่าถ่ายรูปเลยค่ะ
ถ่ายรูปมา
ค่ะ ดีใจมากเลยเจอพี่โหน่ง
อ่าถ่ายรูปมา
วันนี้เราเจอพี่โหน่งด้วยนะครับ
อ่าเจอฮะเจอ
ค่ะวันนี้เจอพี่โหน่งพี่โหน่งอยู่นะคะ
อ่าอยู่ทุกวันนะครับ
อ๋ออยู่ทุกวัน
นะฮะยังไม่ตายไปไหน
<laughs> โชคดีมากดีใจมาหลายรอบไม่เคยเจอค่ะอย่าไปทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
เจ๊ถ่าย
ทานบะหมี่นะคะ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
ขอไข่ขอไข่อยู่ข้างบนฮะ
<laughs>
ขอถ่ายหรือขอไข่
ขอถ่ายค่ะ
โอเค
โอเคไป
ขอบคุณค่ะ ไปทานบะหมี่กันค่ะ เอ้ย มีซาลาเปาด้วย ซาลาเปามีนะคะ เดี๋ยวทานบะหมี่ก่อนค่ะ โอ้โหพี่โหน่งก็เปิดบูธน่าทานมาก ไม่ใช่แม่จะดูว่ามีอะไร เดี๋ยวไปทานก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ก่อนค่ะ สี่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ได้ไหม ข้างบนดีกว่าเนาะข้างบนดีกว่า ค่ะ เฮ้ยมีโมเดลรถด้วยเตอร์ต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งข้างบนกันเลยค่ะไป ตรงไหนดีอ่ะตรงนู้นดีกว่าไป วิวด้านหลังสวยมากๆเลยเราไม่เคยขึ้นมาข้างบนเลยเนาะ ข้างบนบรรยากาศดีอ่ะ ครับ
สั่งเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนดีกว่า ค่ะแล้วนั่งโต๊ะเบอร์หนึ่งศูนย์สี่นะคะ เมนูแนะนำห่อหมกใต้ถ้วยละห้าสิบบาท ลูกชิ้นหมูปิ้งไม้ละสิบบาทเอาลูกชิ้นไหม สองไม้ กาแฟยังไม่ทาน มีขนมหวานด้วยนะคะลูกตาลนมสดเฉาก๊วยเต้าทึง ลูกตาลลอยแก้วสลัดลอยแก้วสตรอเบอรี่ลอยแก้ว ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบพ่ออะไรข้าวหมูกรอบ
อ่าข้าวหมูกรอบ
หนึ่ง
พอละ
มาบะหมี่โหน่งเราต้องพลาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้องทานบะหมี่ค่ะ เดี๋ยวดูว่าจะเอาบะหมี่อะไรดี บะหมี่แห้งดีกว่าบะหมี่แห้งหนึ่ง
เดี๋ยวอะไร
เปียอะไรจ๊ะ บะหมี่ดูเมนูเลยจ้ะ คอปเตอร์อะไรลูกบะหมี่ไหม
เรื่องอะไรลูก
แม่กินบะหมี่แห้งมาถึงร้านบะหมี่โหน่งต้องกินบะหมี่นะจ๊ะ มาแล้วค่ะบะหมี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเอ่ย ค่ะ ขออนุญาตทานบะหมี่นะคะ
อันนี้บะหมี่หมูตุ๋น หมูชิ้นใหญ่มาก
บะหมี่หมูตุ๋นอันนี้บะหมี่แห้งหมูแดง ชามน่ารักอ่ะชอบชามอ่ะ ดูดิชามน่ารัก ของพ่ออะไรอ่ะอ๋อของพ่อข้าวหมูกรอบ ค่ะเดี๋ยวขอทานบะหมี่ก่อนนะคะ อิ่มแล้ว อร่อยไหมคะก๋วยเตี๋ยวโหน่ง บะหมี่โหน่งอร่อยไหม ดังๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆภายในร้านให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ด้านล่างคนนั่งแน่นเลยนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีทั้งโซนด้านล่างด้านบนนะคะ ด้านหลังก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังนะคะ สั่งบะหมี่เสร็จแล้วเราก็มาชำระเงินที่รถสีเหลืองคันนี้นะคะ ชำระเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปนั่งรอได้เลย เดี๋ยว พนักงานจะเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะ เร็วมากๆค่ะ คอปเตอร์อยากได้โมเดลรถไม่มีเลยลูก มันมีแต่ยักษ์เขียว ฮะ มันเหมือนของเตอร์เลย ของเล่น
เอาอะไรจ้าขยี้ใบ
ของเล่นของเล่น <laughs>
ขยี้ใบตอนแรก เอ๊ะไปไปตลาดเห็นเสื้อ เอ๊ะมันหมายถึงอะไรบอกอ๋อก็
นี่เลยลูก
เข้าไปก็ต้อง
ขยี้บายต้องวัยรุ่นเท่านั้นถึงจะรู้
ต้องไปรุ่นเท่านั้นถึงจะรู้เราก็ใส่กันทุกอย่าง
<laughs> ค่ะ
เอาอะไรดีครับ ไหนหยิบเลย
อันนั้นเป็นโมเดลหรือว่าเป็นพลาสติก
อันด้านล่าง
เป็นรถพลาสติกไม่ใช่เหรอลูก
สีแดงอันล่างสุดเหรอคะ
คันเท่าไหร่คะ
เอาด้านล่างสุด
นี่ไงเหมือนกันอันนี้ไหม
ไม่เหมือน
ข้างล่างมันคือรถอะไร
ขวานเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ
ใช่เหรอรถบังคับเหรอ
ห้าสิบรถบังคับนี่ไง มาจัดการให้เขา
โอ๊ยบังคับคันเล็ก
ต้องมีไอ้ฐานเทินใส่ไหม
เตอร์มีคันใหญ่แล้วเตอร์จะเอาอันนี้เหรอลูก นี่มันของเด็กเบบี้เลยนะ
นี่ไหม
ฮะ
ไปได้แมน
ค่ะตรงนี้ก็บรรยากาศด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมทีวีโบราณค่ะ อ๋อเป็นร้านน้ำแข็งใส ตรงนี้จะเป็นร้านน้ำแข็งใสนะคะนั่งทานน้ำแข็งใสเย็นๆ
อามอามเอาเมนูให้ลูกค้าหน่อย
ฝั่งนี้ทางไปห้องน้ำค่ะ
ห้าเหรอคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายถ่ายได้แล้วตั้งกล้องเลยนะ
ห้าที่ค่ะพี่ ลูกค้านั่งตรงนี้ค่ะ
คอปเตอร์ไม่ต้องเอากล่องไปลูก
เออเมนเมนเอาแมสอย่างนี้ที่ไหนมา
มันเล่นได้ยัง อ่ะเอาไปเลย
เอาแมสแบบเนี้ย
เอาให้เขาเลย
อันนี้มันใส่แล้วเหมือนหมาเหมือน เหมือนเขาใส่ที่ข้อปากหมาเนี่ยอันเนี้ย
เอากระเป๋าเอาน้ำให้แม่
ใช่มันเล็กแล้วแต่หดเข้าไปก็มันเหมือนเราใส่หมาที่ดุที่สุดอะ อันเนี้ย
เลยไหม ไหนดูสิแม่ดูดิลองเล่นดิ
นี่ให้อีกคนละ
อ่ะ
สิบปี
พอมาเอามา
สิบปีนี้บ้านช่องมาอยู่แล้ว
ด้านบนเป็นบ้านต้นไม้ ตรงนี้เปิดให้นั่งได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะเดินชม ถ่ายรูปชิคๆกันได้เลย ใครที่ชอบการถ่ายรูปถ้าตอนเช้า ดอกบัวจะบานตอนไหนฮะ ถ้าดอกบัวบานน่าจะสวยมาก คล้ายทุ่งดอกบัวแดงอะค่ะ ถ้าเจอจังหวะที่ดอกบัวบานนะคะ ถ้าจะสวยมากเพราะว่าเป็นคล้ายๆทุ่งดอกบัวแดง ยาวถึงนู่นเลยนะคะเพื่อนๆแต่เราไม่ได้เดินไปนะคะเดี๋ยวเราจะรีบไปน้ำตกสาริกาค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะเจอกันน้ำตกสาริกาเนาะ โอเคค่ะ